ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็ดูแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครหลงเสน่ห์คุณมากและกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณด้วย เออนะ ใครที่หลงเสน่ห์คุณมากและกำลังจะนำโชคดีมาให้คุณด้วยมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ราชินี Queen of Cups คุณน่ารักและดึงดูดมากๆในสายตาเขาเลยนะครับ เขามองว่าคุณน่าทนุถนอมมากเลยนะ อือสองไม้เท้า Two of Wands มีโอกาสเป็นคนทางไกลนะครับ หรือเป็นคนที่คนรู้จักแนะนำมาอีกทีแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ เพื่อนของเพื่อนก็ได้เออโอ้ชัดๆเลย แปด ไม้เท้า Eight of Wands สอดคล้องกับหัวข้อนี้มาก ไม่ใช่แค่หลงเสน่ห์คุณเขาจะนำโชคดีมาให้คุณด้วย ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จจากการได้รู้จักคนคนนี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห The Star The Star การฟื้นฟูเยียวยาชีวิตจิตใจ ชื่อเสียงเงินทองมาครบอ่ะถ้าเคยมีปัญหาใดๆอยู่แก้ได้ ถ้าไม่ได้มีปัญหาใดๆอยู่จะเจริญยิ่งขึ้นไปอีก โอ้โห ไม่ธรรมดา ราชาไม้เท้า King of Wands โอ้โห คนดีมีหน้ามีตาในสังคมคู่ควรกับคุณนะ สถานะใกล้เคียงกันเรียกว่าสมฐานะแล้วกัน อ่ะศีลเสมอกัน ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันแบบนี้มีโอกาสไปกันได้ดีนะครับ แล้วก็ The Fool ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างสบายๆ ไม่บังคับไม่กะเกณฑ์อะไรซึ่งกันและกัน ให้อิสระกันค่อนข้างมากนะ ดีจังเลยนะ อืม เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles คุณจะมีโชคลาภเรื่อยๆนะ จะมีโชคลาภมาเรื่อยๆ เมื่อได้รู้จักคนคนนี้นะครับ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาละ ใบนี้ Wheel of Fortune แวดล้อมด้วยไพ่ดีๆ ทำนายว่าดวงดี เป็นช่วงดวงดีนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles เอ้ย มีสอง King เลย หรือจะมีสองคนเข้ามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาขยายความกัน ดูสิ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะครับ หรือหมายถึงตัวคุณนั่นแหละที่จะเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก แล้วก็ สองเหรียญ Two of Pentacles โอเค ชัดเจนละ อ่าทำนายในเบื้องต้นเลยว่ามีคนชื่นชอบคุณอยู่อย่างน้อยสองคน และความสัมพันธ์นี้จะยังเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อน ดูดูกันไปก่อน ยังไม่รีบยังไม่ตกลงเลือกใครนะครับ ที่แน่ๆสองคนนี้มีพลังงานสูสีกัน เขาทั้งสองคนหลงเสน่ห์คุณ และเขาทั้งสองคนจะนำโชคดีมาให้คุณ พลังงานสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงราชาไม้เท้ากับราชาเหรียญออกมา มีคนอย่างน้อยสองคนหลงเสน่ห์คุณเป็นอย่างมากนะครับ ใบนี้เป็นพลังงานรวมดูได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายนะครับเอ่อเริ่มต้นจากตัวคุณณเวลานี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆในสายตาคนทั่วไป ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นที่สนใจของผู้คนนะครับนะคุณอาจจะมีลักษณะเด่นบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร เช่นความส่วนสูงอารูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้นะ เป็นไปได้นะครับที่คุณจะมีลักษณะที่เตะตาต้องใจผู้คนทั่วไป หรือดูเด่นในสังคมนั้นๆ สังคมที่คุณเหยียบย่างเข้าไป คุณจะดูเด่นมากๆ เป็นไปได้ว่าคุณเป็นดาวเด่นมาแต่ไหนแต่ไรในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มญาติพี่น้องแล้วแบบนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาดีที่คุณมีโอกาสได้พบมิตรใหม่มิตรจากทางไกล หรือคนที่ไม่คุ้นเคยกันมาก่อนไม่สนิทกันมาก่อน มีโอกาสที่อาจจะได้รับรู้ข่าวสารกันมาบ้างแล้วว่าคนนี้คือใครคนนั้นคือใคร เช่นการดูโซเชียลของกันและกัน หรือมีเพื่อนแนะนำมา แต่อาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน คนคนนั้นหรือคนเหล่านั้นหลงเสน่ห์คุณมาก แม้เพียงได้เห็นจากรูปถ่ายหรือวิดีโอในโซเชียลของคุณก็แล้วแต่ ตามดวงชะตาชัดเจนว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างน้อยที่กล่าวไปแล้ว หนึ่งถึงสอง คนนะครับ จะมานำความโชคดีมาให้คุณอย่างมากใบนี้ปรากฏชัดว่าโชคดีกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ เป็นโชคดีที่พุ่งทะยานมาชัดๆ แล้วก็ความก้าวหน้าที่คุณจะสามารถก้าวหน้าในวิชาชีพของคุณในหน้าที่การงานของคุณ หรือทำสิ่งใดอยู่จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี ช่วงดวงดีนับเป็นช่วงทางสะดวกเลยครับ อยากทำอะไรทำได้เลย คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ถ้ามีปัญหาใดๆอยู่จะได้รับการแก้ไขถูกต้องถูกวิธีถูกตรงจุดแบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาใดๆที่เป็นเรื่องใหญ่ใบนี้ก็ทำนายได้อีกว่าคุณจะมีชื่อเสียงเงินทองเรียกว่าอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นโดยลำดับ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแต่อย่างใด ถ้าคุณทำงานใดอยู่ปิดทองหลังพระ คุณจะมีโอกาสออกมาอยู่เบื้องหน้าออกมาแสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนแบบนี้ หรือมีโอกาสออกงานเผยแพร่ผลงานในที่สาธารณะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโลกที่พบปะกันจริงๆต่อหน้าหรือโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับ มีโอกาสที่ผู้คนจะรู้จักคุณมากขึ้นชื่อเสียงเงินทองมาแน่นอนพอมีชื่อเสียงและเงินทองตามมาไม่ยากความเจริญก้าวหน้ามาอย่างแน่นอน ตามหน้าไพ่มีคนอย่างน้อยสองคนชื่นชอบคุณหลงเสน่ห์คุณดังกล่าว และเขาทั้งสองคนก็มีเรียกว่าโอ้โหเป็น สามารถเป็นคู่แข่งที่สูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้เลย แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเขาทั้งสองคนไม่ได้จะเข้ามาห้ำหั่นแข่งแย่งแข่งขันแย่งคุณไม่ใช่ ต่างคนเขาก็ต่างอยู่ ดีไม่ดีอาจจะไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำเลย ต่างคนต่างมาเรียกว่าคุณอาจจะต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์นี้สักหน่อย อาจจะคบทั้งสองคนไว้เป็นแบบในฐานะเพื่อนเว้นระยะห่างให้ดี วางตัวดีๆไปก่อน แล้วเท่าที่ดูเนี่ยสองคนนี้เขาก็จะไม่มามาบังคับกะเกณฑ์อะไรคุณมากมาย เขาจะให้อิสระคุณเป็นอย่างดี เรียกว่าไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไม่มาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนเวลาอันควรแบบนี้ ทั้งสองคนดังกล่าวจะวางตัวดีกับคุณมากเลยนะครับ คุณสามารถใช้ชีวิตอิสระได้อย่างเต็มที่ตามปกติเลยนะ เมื่อสองคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณจะมีโชคมีลาภมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆอ่าหรืออย่างน้อยๆถ้าไม่ได้เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆการเสี่ยงโชคใดๆ ก็ทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าการเงินของคุณจะลื่นจะคล่องขึ้นจากความสามารถจากสิ่งที่เคยได้ จากงานที่เคยทำอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางท่านคิดอยากจะทำงานเสริม อยากจะทำอาชีพเสริมทำงานเพิ่มในเวลาว่าง หรือแม้แต่เปลี่ยนงานย้ายงานขยับขยายงานคุณสามารถทำได้ ช่วงนี้ดวงดีฟ้าเปิดนะครับคำว่าดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะดีขึ้น ดวงดีแปลว่าทางสะดวก อยากทำอะไรให้รีบทำเลยอย่ารอช้า โอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก นี่คือความหมายของดวงดีนะครับ ย้ำเลยว่าดวงดีไม่ใช่นั่งรอเฉยๆแล้วจะได้ ดวงดีแปลว่าทางสะดวกรีบๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในด้านความสัมพันธ์ก็ต้องทำนายต่อเนื่องตามตรงว่า จะมีคนที่น่าสนใจ ลักษณะดังกล่าวอย่างน้อยสองคนดังกล่าวเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งคุณต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์ให้ดี ย้ำเลยว่าวางตัวเป็นเพื่อนไปก่อน ดูดูกันไปก่อน เพราะความสัมพันธ์นี้ดูแล้วจะค่อนข้างเป็นคนใหม่เอี่ยม นะ เป็นคนใหม่เอี่ยมที่ไม่รู้จักสนิทชิดเชื้อกันมาก่อน เข้ามาในชีวิตด้วยเรื่องการงานหรือผลประโยชน์ร่วมกัน หรือมีคนแนะนำมาจาก connection อะไรแบบนี้โดดเด่นมากและย้ำว่าต่างคนเขาก็ต่างมีน้ำใจไมตรีให้คุณโดยที่ไม่ได้เป็นการเข้ามาแข่งแย่งแข่งขันกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดการแย่งชิงรักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรหรือไม่ไม่เกิดขึ้นแน่นอน สามารถคบทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนไว้ได้เลยนะครับ และเอาจริงๆ ถ้าจะให้ขยายความต่ออีกสักหน่อยนะสองคนนี้ผมทำนายตามหน้าไพ่เฉยๆที่พลังงานโดดเด่นแสดงตัวออกมาสองคนสองท่านนี้ แต่ความเดอะสตาร์เนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆมีคนหลงเสน่ห์คุณมากกว่านี้แต่ยังไม่เปิดเผยตัวหรือเป็นพวกแอบชอบอยู่แบบนี้ก็ยังได้ คุณจะมีออร่าบางอย่างมีรัศมีเปล่งประกายบางอย่างทำให้คุณดูดีดูดึงดูดน่าค้นหาน่ารักน่าทนุถนอมมากขึ้นนะครับ อย่าลืมความเป็นราชินีถ้วยและเดอะสตาร์ออกมาคู่กันขนาดนี้ ใครไม่ชอบคุณก็ประหลาดแล้วนะครับนะเสน่ห์คุณแรงเหลือเกินช่วงเวลานี้นะ ก็ขอให้สบายใจทำตัวตามปกติได้ย้ำว่าทำตัวตามปกติได้ใช้ชีวิตอิสระตามรูปแบบเดิมของคุณได้เลยกรณีคุณคนโสดถ้าคนที่มีคู่ก็ตีความได้ว่าชีวิตของคุณดีอยู่แล้วถ้ามีใครมาจีบเพิ่มอย่าใจอ่อนเด็ดขาดเลยนะครับชีวิตเดิมๆคุณดีอยู่แล้วนะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยคนที่หลงเสน่ห์คุณและจะเข้ามาในชีวิตคุณนี้จะนำโชคดีมาให้คุณด้วยมากๆรับเขาไว้พิจารณานะครับตามหน้าไพ่ความเป็นเนื้อคู่คู่ครองยังไม่ปรากฏชัดแต่ก็ทำนายได้ว่าในเบื้องต้นคนทั้งสองคนนี้เป็นอย่างน้อยจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีและนำโชคดีมาให้คุณนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดเพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกหรือไม่นะมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมไหมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห สองถ้วย Two of Cups คุณผู้ชมเราดูกันอยู่เห็นๆนะครับเปิดกันเห็นๆเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆผมเพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่าวันนี้ไม่มีไพ่คู่ครองปรากฏยังไม่ฟันธงให้เรื่องความสัมพันธ์แล้วไพ่ใบสรุปก็ออกมาเป็นสองถ้วยไพ่กัลยาณมิตรไพ่เนื้อคู่เหมือนไพ่เขาจะรู้ใจเรานะเออเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆนะครับไพ่เนื้อคู่ออกมาแล้วโอ้โหขนลุกเลยนะไม่ธรรมดาวันนี้ หนึ่งในสองคนนี้มีโอกาสเป็นคู่คุณได้สูงมากนะจากที่ผมทำนายไว้ตอนแรกว่าดวงเนื้อคู่ไม่ปรากฏก็ปรากฏว่าไพ่เนื้อคู่ออกมาจริงๆเหลือเชื่อจริงๆวันนี้นับเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งที่พลังงานดีมากขนาดนี้อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับใช้ชีวิตสบายๆของคุณไปสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมเจอคนที่คู่ควรเองอย่างน้อยที่สุดมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดแล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนก็ดีอุ่นใจดีนะครับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหลงเสน่ห์คุณช่วงนี้ส่วนใหญ่ล้วนมาดีและนำโชคให้คุณดังกล่าวดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ